6 ราศีนะคะ ดวงเศรษฐีพุ่งเข้าใส่เตรียมตัวรวยแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ จะมีราศีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันและคำทำนายนะคะ เป็นของแม่หมอดวงดีนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีมังกร และราศีเมถุนค่ะ 6 ราศีที่ต้องกล่าวมานี้นะคะ ในช่วงนี้ดวงดาวแห่งความมั่งคั่ง ความโชคดีและความสำเร็จค่ะ บอกเลยว่าพากันเรียงตัวอย่างสวยงาม ราวกับฟ้าเบิกให้ 6 ราศีนี้นะคะ เดินไปทางไหนก็คือปัง เรียกได้ว่าทางเนี่ยโรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนเดินพรมแดงอยู่เลย เตรียมรับความปังแน่นอนนะคะ จะร่ำรวยแบบไม่รู้ตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากการงาน การเงินต่างๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสเข้ามาให้คุณได้ไขว่คว้าเยอะมากๆ เรียกได้ว่าเตรียมตัวรับทรัพย์แบบจุกๆได้เลยค่ะ หลังจากดาวพฤหัสและดาวศุกร์นะคะ ส่งแรงสนับสนุนมาแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็น ราศีไหนใน 6 ราศีนี้บอกเลยว่ามีเกณฑ์ได้รับทรัพย์แบบลาภลอยค่ะ ได้รับโชคแบบที่ไม่คาดหวัง ไม่ว่าจะเป็นแบบเสี่ยงดวงอะไรต่างๆ ก็มีแนวโน้มว่าจะได้นะคะ แล้วก็งานหลักที่ทำอยู่ว่าปังแล้ว งานเสริมงานรองที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็สร้างรายได้ได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมงานออนไลน์นะคะ หรือว่ามี plan จะทำธุรกิจอะไรต่างๆ บอกเลยว่าเข้าทาง เข้ามือ หยิบจับอะไรเฮงสุดๆเลยนะคะ เรื่องงานนะคะ ก็มาแรงไม่แพ้กันค่ะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้พูดคุยเจรจา ดีลงานต่างๆ ก็สำเร็จงานขายเนี่ยคือเรียกได้ว่าเหมาะกับ 6 ราศีนี้มากๆ ที่สำคัญเนี่ยเราไม่ได้ตัวคนเดียว มีคนช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเราแบบจัดเต็ม ผลักดันเราให้ไปไกลกว่าที่คิด คือเขาเข้ามาแบบไม่หวังผล เรียกได้ว่าเอ็นดูเรา เห็นความสามารถของเราแล้วผลักดันเราไปให้ไกล ตอนนี้นะคะ มีใครที่อยู่ใกล้ๆ มีมิตรแท้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกัน รุ่นพี่รุ่นน้อง ถ้าเขา support เราก็เชื่อใจแล้วก็ ให้เขาผลักดันเราไปถึงที่สุด แล้วก็ค่อยตอบแทนเขาทีหลังเนาะ ด้านการเงินเรียกได้ว่ากราฟพุ่งมากๆเลย พุ่งแบบจริงจังเลยนะทุกคน มีเงินเข้าอย่างต่อเนื่อง ทั้งไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือว่าเงินเสริมอย่างที่ต้องบอกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากช่องทางลับด้วย แล้วก็แม้แต่ทรัพย์สินเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะได้มายากมากๆ จู่ๆเราก็ได้มาแบบง่ายมากๆเลยทุกคน ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราอย่างที่ต้องบอกเนาะ พึ่งดวง 30 นะคะ แล้วก็ลงมือทำ 70 บอกแล้วยังไงก็ปังแน่นอน ความขยันความอดทนที่เราเคยทำมา มันจะพาเราไปสู่ผลสำเร็จได้แน่นอนนะ ช่วงนี้นะคะ แนะนำให้พกแบบเครื่องรางนำโชคนะทุกคนบอกเลยว่าปังมากๆ หรือว่าใครอยากจะฉีดน้ำหอมเสริมทรัพย์เสริมเสน่ห์เนี่ยก็สามารถทักแชทดวงดีมาได้เลยนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 6 ราศีที่กล่าวมาบอกเลยว่า ดวงเศรษฐีพุ่งใส่เตรียมตัวรวยได้แบบไม่รู้ตัวแน่นอนนะคะ ใครที่อยากให้คำทำนายเป็นจริงก็อย่าลืมกดน้อมรับคำทำนายกดสาธุรัวๆและที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจดวงดีด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย